ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。
และในวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์จีนที่ ศูนย์ห้าสี่ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นชื่อคลิปและเห็นหน้าปกคลิปก็จะทราบกันดีแล้วนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยมีคลิปหลุดตัวละครมาใหม่ให้เราได้ชมกัน ซึ่งตัวละครใหม่ตัวนี้เนี่ยจะเข้าภายในเดือนหน้าตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปนะ และที่สำคัญยังจะเป็นคู่หูของเจ้าตัวเกลวินอีกด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่านะตอนนี้หรือณจุดจุดนี้เนี่ยทางตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยได้อัพแต่ตัวละครปีศาจมาแบบรัวๆทำเอาผมเองนี่ก็แบบเอือมละอาซะเหลือเกินนะเมื่อไหร่ฮีโร่ตัวใหม่ๆจะมาสักที หรือไม่ก็ตัวละครที่มันมี core skill แต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Hellfire ตัวนี้เนี่ยรายละเอียด skill เนี่ยหลุดออกมาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะ เผลอๆถ้าตัวละครมันเข้ามาแล้วเนี่ยอาจจะมี core skill ให้เราได้เซอร์ไพรส์อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าไปดูรายละเอียด skill รวมไปถึงคลิปหลุดของตัวละครของมันเนี่ยก็อย่าลืมที่จะทำการกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ เริ่มแรกเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับเจ้าตัว HellFire Flame ตัวนี้กันก่อนสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าแปลเป็นแบบภาษาไทยเลยนะครับ นั่นก็คือนินจาไฟเพลิงนรกโลกันนะสำหรับตัวละครตัวนี้ด้วยรายละเอียดหรือลักษณะตัวละครของเขาเนี่ยก็จะมีดาบคู่ใจอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ทรงผมเนี่ยแบบตั้งๆโตๆกันไปเลยนะส่วนร่างปีศาจของเขาเนี่ยก็มีให้เราได้เชยชมกันด้วยนะภายใน Google หรือในวิกิสามารถเข้าไปค้นหาหรือเข้าไปดูกันได้ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับร่างปีศาจของ HellFire Flame แล้วก็เจ้าตัวของเกลวิน ซึ่งจะปะทะกับเจ้าตัวแฟลชประกายแสงนะในมังงะส่วนดาบของเขาเนี่ยยังจะมีประกายไฟอีกด้วยนะครับและภายในตัวเกมเนี่ยก็มีดาบไฟเช่นเดียวกัน เมื่อเราทำความรู้จักเกี่ยวกับเจ้าตัวละครตัวนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด skill พร้อมกับคลิปหลุด skill ของมันเลยดีกว่า ต้องขอบอกเลยนะครับว่าคลิปเจ้าตัวนี้ที่หลุดออกมาเนี่ยไม่มีเสียงประกอบนะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆและถ้าใครสังเกตได้ทันนะครับหรือดูจากรูปที่ผมกด stop หยุดอยู่ก็ได้นะเจ้าตัว HellFire Flame เนี่ยจะมีโล่แบบใหม่มาอีกด้วยนะครับสำหรับโล่ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าดีกว่าเจ้าตัวด้วงอาชูราคาโตะและแทงท็อปมาสเตอร์เป็นอย่างมากเลยนะเดี๋ยวเรามาดู ultimate แบบชัดๆกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน Ultimate ของเจ้าตัว Hellfire เนี่ยก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างเท่นะ แต่ติดอย่างเดียวตรงที่ว่ามันไม่ได้ตีหมู่นะฮะ มันตีแค่ สาม ตัวแถวหน้าเท่านั้น ส่วนเจ้าตัวเกลวินเนี่ยก็ ulti สาม ตัวเหมือนกัน และหลังจากที่ HellFire Flame เนี่ยมันทำการ ulti ไปแล้วเนี่ยตัวศัตรูเนี่ยจะติดสถานะเผาไหม้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เป็นจำนวน สาม ตัวละคร ซึ่งสถานะนี้เนี่ยก็เป็นสถานะเดิมๆนะครับที่เราเคยเห็นกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้ของวัคซีนแมน ราชาใต้ดินก็มีสถานะเผาไหม้ G North เอส เอส อาร์ G North เอส อาร์ Max สายฟ้า เอส อาร์ ก็มีสถานะเผาไหม้ เพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์ของ HellFire Flame ulti และติดเผาไหม้เนี่ยคือตัดทิ้งไปได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้หวือหวาอลังการเลยนะฮะ แต่อย่าเพิ่งน้อยใจกันไปนะฮะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆตัวละครตัวนี้ เพราะรายละเอียด skill ก็มีหลุดออกมาให้เราได้ทำการแปลไทยกันอีกด้วย เดี๋ยวผมจะแปลให้แบบคร่าวๆนะ ส่วนใครที่อ่านภาษาอังกฤษเก่ง แปลภาษาอังกฤษเก่งก็สามารถแปลได้ที่ด้านล่างคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย เริ่มกันที่ Basic Skill นะครับ ก็คือการโจมตีธรรมดานะ เจ้าตัว Hellfire เนี่ยจะทำการโจมตี สอง ฮิตใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยว ด้วย damage กี่เปอร์เซ็นต์ในส่วนนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่หลังจากที่เราโจมตีไปแล้วเนี่ย เราจะมีสถานะโล่นะครับผมหรือว่าโล่ไฟที่เราได้เห็นตั้งแต่ต้นคลิปเลยก็คือโล่นี้นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวโล่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโล่สะท้อน damage นะ และต้องบอกเลยว่าโล่ของ HellFire Flame เนี่ยมันดีกว่าเจ้าตัวเกราะสะท้อนของอาชูราคาบุโตะเยอะเลยนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าโล่ของ Hellfire เนี่ยดีกว่า Tank Top Master และยังมีอัตราการสะท้อน damage ที่ดีกว่าด้วงอาชูราคาบุโตะด้วย เพราะว่าเจ้าตัวด้วงอาชูราคาบุโตะเนี่ยมันจะสะท้อน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเมื่อมันโดนโจมตีเข้าตัวละครของมันนะฮะ แต่ถ้าหากมีใครก็ตามที่ไปกางโล่ดูดซับ damage ให้กับเจ้าตัวด้วงเนี่ยเวลาโดนฝั่งตรงข้ามตีมาเนี่ยมันจะไม่สะท้อน damage นะ เพราะว่า damage ที่มันเข้ามาเนี่ยจะโดนดูดซับไปนั่นเอง แต่โล่ของ HellFire Flame เนี่ยคือเวลาฝั่งศัตรูตีมา มันจะเป็นโล่ที่ป้องกัน damage แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงยังจะเอา damage ตัวนั้นเนี่ยสะท้อนกลับไปยังศัตรูที่มันตีมาอีกด้วย หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะสำหรับโล่ใหม่ ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง ultimate นะครับ จะโจมตี สาม ตัวนะที่อยู่แถวหน้า และหลังจากที่เราโจมตีไปแล้วเนี่ยมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะเผาไหม้ไปจำนวน สอง รอบ ส่วน Passive Skill เนี่ยผมใช้ Google แปลคือมันจะงงแบบงงมากๆนะ เอาเป็นว่าบรรทัดแรกกับบรรทัดที่สองเนี่ยเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยมันจะเปลี่ยนความตึงเครียดของตัวเองเนี่ยให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็น buff ใหม่ภายในเกม และอันต่อมาเนี่ยก็คือ follow up faster เนี่ยก็คือมันจะติดตามตัวละครที่เร็วกว่ามันนะฮะอาจจะเป็นการไล่โจมตีตัวที่เร็วกว่าตัวละครของมันก็เป็นได้นะ ก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวเกลวินนะครับที่มันมีเอ่อการไล่โจมตีใส่ศัตรูที่มี damage เยอะที่สุดภายในทีมของฝั่งศัตรูแต่ HellFire Flame เนี่ยก็คือจะตีตัวที่มีความเร็วเยอะกว่ามันนั่นเอง และสองบรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็คือเมื่อฝั่งศัตรูเนี่ยติดสถานะเผาไหม้แล้วโดนทำการเผาไหม้หรือโดน damage ต่อเนื่องเนี่ยเจ้าตัว HellFire Flame เนี่ยก็จะมีพลังโจมตีที่เยอะขึ้นจนกว่าจะจบการต่อสู้ ในแมตช์แมตช์นั้นเลยนะครับ จากเท่าที่แปลมาทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าตัวละครตัวนี้มันก็ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรนะ แต่อาจจะไม่ถึงขั้นโกงเหมือนกับเจ้าตัวเกลวิน เพราะเจ้าตัวเกลวินเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีเลยคือมันมี stun ศัตรูสองตัวนะครับผมเป็นจำนวน สอง รอบแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพอุปกรณ์เฉพาะมาเป็น สาม ดาวเนี่ยก็จะสามารถ stun ศัตรูได้ทั้งหมด สาม ตัวละครเป็นจำนวน สอง รอบ แต่ Hellfire เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่มี damage จัดจ้านกว่าเจ้าตัวเกลวินนะ เพราะเนื่องจากมันมีสถานะเผาไหม้และถ้ามันติดเผาไหม้และโดน burn เนี่ย damage ของตัวละครตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะจบรอบการต่อสู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมก็จะรอตัวละครมันเข้าภายในเซิร์ฟก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวจะรีบทำคลิป Review ให้รับชมกันอีกทีแบบจัดเต็มเลยนะฮะ ว่าตัวละคร HellFire Flame เนี่ยมันดีไหม เก่งไหม โกงหรือไม่ และที่สำคัญมี core skill หรือเปล่า ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมผลงานเกม One Punch Man The Strongest ภายในช่องของผมไว้ก็แล้วกันนะฮะ ซึ่งภายในตัวเกมนะตอนนี้เนี่ยก็ได้อัปเดตระบบมาใหม่ด้วยนะ แต่ณตอนนี้ผมเองก็ยังไม่สามารถเข้าไปได้นะครับว่าด่านอันนี้หรือ dungeon เนี่ยมันคืออะไร และอีกสิ่งหนึ่งเลยก็คือมี quest หลักมาใหม่อีกด้วย รวมไปถึง dungeon ภายในด่านตรงนี้นะครับมีใหม่ด้วยนะแต่ผมยังเลเวลไม่ถึงนั่นเอง ซึ่งระบบภายในเกมนะตอนนี้เนี่ยก็อัพใหม่ค่อนข้างเยอะ และที่สำคัญอาจจะมีกรอบที่เยอะกว่ากรอบแดงมาอีกด้วย เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบตัวละครตัวนี้หรือไม่ก็คอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยแล้วกันเนาะ โดยส่วนตัวผมเองก็มองว่าตัวละครมันเท่นะ แต่ติดอย่างหนึ่งตรงที่ว่า skill มันแลดูกากไปนิดนึง <laughs> และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมทำการกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน